เรื่องการเสพข่าวผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าสมัยนี้นะคะคำว่า fake news
อืม
อืม
ข่าวปลอมมีเยอะมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
ใช่ ๆ
ล่าสุดนะคะ นักแสดงคนนี้ค่ะ คุณฟิล์ม รัฐภูมิค่ะ
อืม
อืม
มีข่าวไปเขียนนะคะว่าฟิล์ม รัฐภูมิตายแล้ว
ว้าย
เชื่อเปล่า
ด่วน
ที่เห็นข่าวตอนแรกดิฉันไม่ตกใจเลย
โอ้
เพราะรู้เลย
เออ
โอ้
แบบเนี้ยข่าวปลอมชัวร์ๆค่ะ
ใช่แต่ฟิล์มเนี่ยตกใจคุณผู้ชมคือเล่าให้ฟังอย่างนี้ คือเมื่อวานเนี้ยนะคะ คุณฟิล์มเขาไปลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมอยู่ไม่ได้รับโทรศัพท์ใคร
อืม จ้ะ
ประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะ เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะ ว่าเขาป่วยนะคะ เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่
ค่ะ
แต่คือจะผ่าตัดเดือนเมษายนค่ะ เจอแบบนี้นะคะ ตกเย็นมาตกดึกมาฟิล์มแบบโอ้โห ตกอกตกใจเลยคุณผู้ชม เอาพาดหัวข่าวที่เป็นข่าวปลอมเนี่ยค่ะ มาโพสต์แล้วก็บอกว่ายังปลอดภัยอยู่ดีดีอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ยังลงพื้นที่ไม่หยุดเลยเนี่ยค่ะอ่ะแล้วเมื่อช่วงเช้าเช้าที่ผ่านมาค่ะ
อืม เป็นยังไงพี่?
เราก็วิดีโอคอลวิดีโอคอลสอบถามเจ้าตัวขับรถอยู่เนี่ยค่ะ
อืม
บอกพี่ผมยังไม่ตายนะ
ค่ะ เออ
เอออาจจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
ก็ขำอยู่เหมือนกันพี่แล้วแบบไปหารูปตอนผมหลับมาด้วยโอ้โหแบบแฟนๆนี่ตกใจช็อกกันหมดเลยเฮดเฮดแฟนคลับอย่างเงี้ยเขาก็จะโทรมาแบบหลายสายมากอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกแบบว่าญาติๆอะไรเงี้ยก็โทรมา ผมก็เอ้ยทำไมคนโทรมาผมเยอะจังผมก็เลยเข้าไปดูใน Line สรุปตายเต็มเลยอะไรเงี้ยผมก็เลยรีบโทรไปบอกทุกคนว่าเออมันเป็นข่าว fake นะแล้วผมก็เลยรีบลง ไอ จี เพราะว่าผมเชื่อว่าคนตกใจแน่เพราะว่าเขาเล่นไปหาแบบภาพตอนผมหลับตามาอย่างเงี้ยมันเหมือนมากอ่ะ เออสรุปผมผมยังไม่ตายนะผมยังอยู่ครับ
ค่ะ
อา ชัดเจนนะ
เราเอาภาพตอนที่
ยังไม่ตาย เออ
เขานอนเขาเล่นละครน่ะแล้วมาลงประกอบนี้คนก็ตกอกตกใจนะ
อา ค่ะ
ค่ะ
คะ ก็ย้ำกันอีกทีนะคะ ติดตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้อย่างบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะเอาข่าวจริงมาฝากแน่นอนค่ะอืม
อืม นะ เออ บางคนขวัญอ่อนเราก็ต้องชี้แจงกันนิดหนึ่งนะคะ ให้ได้ทราบกันคุณผู้ชมค่ะอะ
ใช่ ค่ะ
เรื่องนี้คุณผู้ชม